สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเรื่อง ลายของลายดาราหรือนักร้องคนที่จะเป็นดาราหรือเป็นนักร้องหรือว่า ลายเส้นที่จะถูกล็อตเตอรี่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือจะมีเนินอาทิตย์ เนินเสาร์ นะครับแล้วก็เนินจันทร์ พวกนี้ สวย นูนพอดี ไม่ใช่มากเกินไป หรือว่าบุ๋มลงไปนะครับ อันนี้ถือว่า ดีแล้วก็ มีเส้น ต่างๆที่ขึ้นมา ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือเส้นวาสนาเส้นอาทิตย์ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ ไม่มีอะไรที่จะมามีอุปสรรคนะครับและอีกอย่างหนึ่งจะต้องมี ดาวอยู่ที่ เนินจันทร์ครับ ดาวหรือว่า ดอกพิกุล นะครับ อันนี้อยู่ที่เนินจันทร์ อันนี้ก็เท่ากับว่าเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นตลก หรือว่าคนที่เป็นธรรมดาคนธรรมดารอบรู้ศาสตร์ลึกลับต่างๆมีลางสังหรณ์ สูงเลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ก็อาจจะถูกลอตเตอรี่แต่ว่าแล้วก็หมุนเงินเก่งด้วย นะครับและยังมีอีก ก็อันนี้จะมีโชคเป็นประจำจะมีโชคเป็นประจำก็คือเนินอาทิตย์นะครับเนินศุกร์ เนินจันทร์ อันนี้ ไม่แฟบนูนสวยงาม เส้นชีวิตดีเส้น วาสนา นะครับดี เส้นวาสนาเส้นสมองเส้นจิตใจดีเส้นต่างๆอาทิตย์ขึ้นดีพวกนี้ดีหมดนะครับ เพราะนั้น แล้วก็อันนี้คือข้อสำคัญก็คือมีดอกพิกุล อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเนินจันทร์หรือว่าบางอาจารย์เรียกว่าเนินเนปจูนนะครับ แต่บางท่านก็คือเป็นเนินจันทร์แต่ว่า ค่อนมาทาง เส้นชีวิตนะครับอันนี้ก็คือ จะมีโชคเป็นประจำ เนินอาทิตย์เนินจันทร์เนินศุกร์อิ่มอูนพอดีมีเส้นชีวิตเส้นวาสนาเส้นสมองและเส้น เสาหรือว่าเส้น วาสนาดีเส้นอาทิตย์ดีพวกนี้นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญคือมีดาวหรือดอกพิกุลอยู่ นะครับพวกนี้จะ มั่งมีเป็นมีลาภรออยู่ตลอดเวลาแล้วแถมมี sense ดีด้วย sixth sense หรือว่า พวกลางสังหรณ์ต่างๆอันนี้ แม่นยำแล้วก็มีชื่อเสียงอาจจะเป็นดาราก็ได้นะครับอันนี้ นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ